สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง มาแล้ว แต่ว่าวันนี้แดดสวยงาม นี่บรรยากาศโดยรอบ คนก็เริ่มเคลียร์รถ เพื่อจะออกไปทำงานแล้ว เราก็กำลังจะไปทำงานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ขับรถ ไม่กล้านะจ๊ะ ก็สวัสดีทักทายหมอนิดด้วยนะคะ ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้น วันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เนี่ยกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหนาวแบบนี้เนี่ยเราออกมารับแดดเรายังจะได้วิตามินดีจากแดดได้เต็มที่อยู่หรือเปล่าคะ เราควรจะรับแดด แม้กระทั่งบรรยากาศหนาวเย็นแบบนี้ มันยังมีประโยชน์กับร่างกาย จริงหรือไม่ว่าเรายังควรจะออกมารับแดด ใช่หรือเปล่าหมอนิดช่วยตอบด้วยนะคะ
ค่ะจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับพี่ต้อมไกรวิทย์กับหมอนิดนะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องแดดนะนะคะ ว่าเราควรที่จะตากแดดไหมอะไรไหมหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยตากแดดยังได้วิตามินดีของแสงแดดหรือเปล่านะคะหมอนิดก็เห็นด้วยนะคะก็คือจริงนะคะ ก็คือสามารถที่จะออกมาตากแดดนะคะ ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ช่วงที่แดดไม่จัดมากนะคะ ก็จะยิ่งดีนะคะ มันก็จะไม่ทำลายผิวพรรณของเราด้วยนะคะ แต่ควรนะคะ ควรที่จะออกมาตากแดดบ้างนะคะ เราอยู่ใต้ฟ้านะคะอ่ามันก็ต้องปรับสมดุลด้วย สิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าหนาวๆเราก็อาศัยแสงแดดบ้างนะคะ ก็รับวิตามินดีกันไปนะคะ ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ควรหลบอยู่ใต้ผ้าห่มนะคะ ถ้าหนาวมากนะคะ ก็ควรที่จะออกมา ตากแดดบ้าง ออกกำลังกายบ้าง เป็นสิ่งที่ดี แล้วอย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำด้วยนะคะ น้ำอุ่นๆนะคะ ค่ะ คิดถึงพี่ต้อมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ